จุดเริ่มต้นของคำว่ารักสามคน ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยมักเต็มไปด้วยมิตรภาพ ความรัก และความหวังที่งดงาม ต้นพบหวานครั้งแรกในชั้นเรียนพื้นฐานวิชาเลือกเสรี หวานนั่งอยู่แถวหลังสุด สวมเสื้อโปโลคณะอักษรสีครีมผ่อง ผูกผมหางม้า เรียบง่าย แต่ดูอบอุ่น จนสะดุดสายตา วันนั้นต้นเป็นคนเดียวที่กล้ายกมือถามอาจารย์เรื่องบทกลอนของซีไรต์ หวานที่เป็นคนรักอ่านถึงกับหันไปมองต้นและอมยิ้ม เพราะรู้ว่าเขาถามผิดช่วงบทด้วยซ้ำ แต่น้ำเสียงมั่นใจและแววตาจริงจังของเขาทำให้เธอจำได้ไม่ลืม จากวันนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆ ผ่านบทสนทนาเล็กๆ ในไลน์กลุ่มวิชาเรียน ผ่านการเดินไปที่โรงอาหารพร้อมกัน และการแลกเปลี่ยนหนังสือที่เธอแนะนำให้เขาอ่านเรื่องวิมานลอย ต้นไม่ใช่คนโรแมนติกแบบที่หวานเคยฝันไว้ตอนเด็ก เขาพูดน้อย ไม่เก่งเรื่องเซอร์ไพรส์ แต่เขารับฟังเธอทุกเรื่อง จำได้ว่าเธอไม่ชอบอาหารรสเผ็ด และเคยแอบซื้อข้าวไข่เจียวธรรมดามาให้ ในวันที่เธอบ่นว่าเบื่ออาหารโรงอาหาร นั่นคือเสน่ห์ของต้น ความเอาใจใส่ที่เงียบแต่มั่นคง รักของเขาไม่ผงผาง แต่มีอยู่จริงทุกการกระทำ ตลอด 2 ปีที่คบกัน หวานเชื่อว่าเธอโชคดีที่สุด เธอไม่เคยนอกใจ ไม่เคยมีเหตุผลอะไรที่ต้องระแวงต้น เพราะเขาซื่อตรงเสมอ และในภาพของความรักอันอบอุ่นนี้ พลอยก็เป็นอีกคนที่อยู่ในฉากเสมอ พลอยคือเพื่อนสนิทของหวานมาตั้งแต่มัธยมปลาย ทั้งคู่เคยผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย ตั้งแต่การโดนกลั่นแกล้งโดยเพื่อนกลุ่มใหญ่ในโรงเรียน จนถึงการอ่านหนังสือเข้ามหาวิทยาลัยด้วยกันตอน ม.6 พลอยดูเหมือนเพื่อนแท้ เป็นคนเก่ง สวย ฉลาด มีเสน่ห์ที่คนรอบข้างต่างชื่นชม เธอมีความมั่นใจสูง เป็นที่ปรึกษาในหลายเรื่อง แม้บางครั้งจะออกแนวมั่นใจเกินไปจนเหมือนวางอำนาจบ้างก็ตาม เธอเป็นคนเดียวที่หวานกล้าเล่าเรื่องความรักกับต้นอย่างหมดเปลือก เล่าว่าวันแรกที่ต้นจับมือเธอ เขามือสั่น เล่าว่าต้นยอมไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่ออยู่ดูแลเธอที่ไม่สบาย และยังเล่าให้ฟังว่าเขาซื้อกระเป๋าผ้าสีฟ้าให้เธอ เพราะรู้ว่าเธอชอบสีฟ้าตั้งแต่ ม.4 พลอยฟังทุกเรื่องเหล่านั้นอย่างตั้งใจ ยิ้ม รับฟัง แล้วพูดว่า ดีแล้วล่ะ เธอโชคดีมากนะที่ได้เจอคนอย่างต้น แต่ในใจของพลอย ทุกครั้งที่หวานพูดถึงต้น กลับเหมือนมีเข็มเล็กๆ แทงหัวใจเธอซ้ำๆ ผู้ชายที่อ่อนโยน ใส่ใจ พูดจริงทำจริงแบบนี้มันหายาก แล้วทำไมต้องเป็นเธอที่ได้ ณที่จริง ในอดีต พลอยเคยเจ็บกับความรักมาหลายครั้ง ทั้งโดนทิ้ง โดนหลอก และโดนหักหลังโดยคนที่เธอรักสุดหัวใจ เธอเริ่มกลัวความรัก แต่ก็อยากมีใครที่มั่นคงเหมือนหวานมี และเมื่อได้เห็นต้นอยู่ใกล้ๆ บ่อยขึ้น ได้พูดคุยกันมากขึ้น เวลาหวานชวนต้นมาเจอเพื่อน เขาก็ยิ้มให้เธอเสมอ พูดนุ่มนวล และถามไถ่ด้วยความสุภาพ เธอรู้ตัวว่าหัวใจเริ่มสั่นไหว แม้จะรู้ว่าควรเป็นแค่เพื่อน ช่วงหนึ่งที่หวานต้องไปเรียนแลกเปลี่ยนต่างจังหวัดเป็นเวลาสั้นๆ พลอยก็เป็นคนที่ช่วยดูแลต้นในเรื่องงานกลุ่มที่พวกเขาทำด้วยกัน ต้นมักขอบคุณเธอด้วยคำพูดตรงๆ และแววตาที่ทำให้เธอรู้สึกพิเศษ แม้จะไม่มีคำว่ารักใดๆ ออกมาทั้งสิ้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของความหวั่นไหวที่ถูกซ่อนไว้ใต้หน้ากากของคำว่าเพื่อน และมันก็เริ่มกัดกินใจของพลอยทีละน้อย เหมือนหยดน้ำที่เจาะหิน มันเงียบ แต่มันไม่หยุด บางที ฉันอาจเหมาะกับต้นมากกว่าเธอก็ได้นะ หวาน
หลังจากหวานเริ่มคบกับต้นได้เกือบ 2 ปี ความรักของทั้งคู่ก็ดูมั่นคงและอบอุ่นเสมอมา ทุกครั้งที่หวานเล่าเรื่องต้นให้พลอยฟัง แววตาของเธอมักเปล่งประกายอย่างมีความสุข รอยยิ้มของหวานคือภาพสะท้อนของคนที่รู้ว่าตัวเองถูกรัก และนั่นก็ยิ่งตอกย้ำถึงช่องว่างที่พลอยไม่มีในชีวิต แม้พลอยจะสวย เรียนดี มีคนเข้าหาไม่ขาดสาย แต่ก็ไม่เคยมีใครที่รักและอดทนกับเธอได้เท่าที่ต้นทำกับหวาน แม้ในวันที่หวานพูดมาก เอาแต่ใจ หงุดหงิดจากอารมณ์แปรปรวน ต้นก็ยังคงอดทน ยิ้ม และกุมมือเธอไว้แน่นเสมอ พลอยเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองถูกผลักให้อยู่ในมุมมืด มองเห็นความรักของคนอื่น แต่ไม่เคยได้สัมผัสมันจริงๆ เธอถามตัวเองในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ฉันผิดอะไร ทำไมคนแบบฉันถึงไม่เจอคนแบบนี้บ้าง เธอพยายามห้ามใจ พยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดเกินเลยกับแฟนของเพื่อน แต่ความใกล้ชิดที่หวานพาเธอเข้าไปเกี่ยวข้องกับต้นบ่อยขึ้น กลับเป็นเหมือนเชื้อไฟ พลอยเริ่มสังเกตความเคยชินในชีวิตประจำวันของหวานกับต้น เธอรู้ว่าต้นมักไปส่งหวานตอน 6 โมงเย็น รู้ว่าต้นชอบกาแฟเย็นไม่ใส่น้ำตาล แล้วรู้ว่าเขามักนั่งอ่านหนังสืออยู่ชั้น 2 ของห้องสมุดในวันพุธ ความรู้เหล่านั้นค่อยๆ กลายเป็นเครื่องมือ พลอยเริ่มทำตัวติดหวานมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคิดถึงเพื่อน แต่เพราะอยากอยู่ใกล้ต้น ช่วงหนึ่ง หวานต้องไปอบรมสั้นๆ ต่างจังหวัดกับอาจารย์2 วัน พลอยอาสาเป็นคนช่วยจัดการงานกลุ่มแทน หวานไม่ลังเลเลย ที่จะฝากเพื่อนสนิทไว้กับแฟนตัวเองในช่วงเวลานั้น พลอยเริ่มแทรกตัวเข้าไปในชีวิตต้นมากขึ้น เธอทักแชทหาเขาตอนกลางคืน ถามไถ่เรื่องงาน แล้วค่อยๆ พูดจาแนบชิดขึ้นทีละน้อย ต้นตอบเร็วดีจัง เราคุยกับเธอแล้ว รู้สึกสบายใจดีแฮะ ต้นอ่านแล้วก็รู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่อยากเสียมารยาท เขาเป็นคนไม่ถนัดปฏิเสธใครตรงๆ โดยเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนแฟน ไม่นาน พลอยก็เริ่มเล่าเรื่องส่วนตัวให้ต้นฟัง บอกว่าเคยโดนผู้ชายหลอก เคยร้องไห้กลางดึก เพราะคนที่เธอไว้ใจมากที่สุดกลับนอกใจ พูดด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่สายตากลับวาววับด้วยความคาดหวัง เราแค่อยากรู้สึกว่ามีใครสักคนอยู่ข้างๆเราจริงๆ ไม่ต้องรักหรอก แค่ใส่ใจก็พอ ในใจของต้นเริ่มลังเล เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่เขาเป็นคนอ่อนไหวต่อความรู้สึกของคนอื่น เขาสงสารพลอย และนั่นเป็นช่องว่างสำคัญที่ผู้หญิงอย่างพลอยรออยู่ วันหนึ่งขณะที่หวานติดอบรมไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ พลอยโทรหาต้นตอนดึก บอกว่าเธอติดอยู่ที่หน้าคอนโดเพราะรถเสียและฝนตกหนัก ต้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะขับรถไปรับ เมื่อเขาไปถึง พลอยนั่งอยู่ที่ม้านั่งหน้าร้านกาแฟใต้คอนโด เสื้อเธอเปียกนิดหน่อยเพราะฝน และสีหน้าดูอ่อนล้า ขอโทษนะที่โทรมากวน ไม่มีใครเลยจริงๆ เธอพูดพลางมองเขาด้วยสายตาว้าวอน ต้นพาเธอขึ้นรถ เธอขอบคุณเบาๆ มือเย็นๆของเธอแตะที่แขนเขา ต้น เธอรู้ไหม ถ้าเธอไม่ใช่แฟนหวาน ฉันคงเผลอชอบเธอไปแล้วล่ะ รถเงียบลงทันที ต้นไม่พูดอะไร เขามองถนนเบื้องหน้า แต่ในใจกลับเริ่มปั่นป่วน เขาควรจะโกรธ ควรจะบอกให้พลอยหยุด แต่เขาก็ไม่ทำอะไรเลย นอกจากขับรถต่อไปในความเงียบ และในความเงียบนั้น ระยะห่างระหว่างเขากับพลอยก็เริ่มหายไปอย่างไม่รู้ตัว
ความสัมพันธ์ที่ไม่ควรเกิดเริ่มเบ่งบานเงียบๆ ในเงามืด ต้นกับพลอยไม่ได้พูดกันชัดเจนว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ทั้งคู่ต่างรู้ดีว่ามันไม่ควรจะเลยเถิดไปกว่านี้ แต่ก็ไม่มีใครหยุด ต้นเริ่มเปลี่ยนไป เขาไม่ได้บอกเลิกหวาน ไม่ได้ตีตัวออกห่าง แต่กลับกลายเป็นเย็นชาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คำพูดห่วงใยเริ่มลดลง รอยยิ้มที่เคยอ่อนโยนกลายเป็นเพียงมุมปากฝืนๆ เขาไม่ค่อยรับโทรศัพท์ของหวานเวลาติดสายพลอย และเริ่มโกหกเธอเล็กน้อย เรื่องเวลาเลิกงานหรือไปไหนมาไหน หวานรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลง เธอพยายามไม่คิดมาก ไม่กล่าวหา และไม่จับผิด เธอพยายามเข้าใจว่า คนเราก็มีเรื่องเครียด หรืออาจแค่เหนื่อย แต่ความรู้สึกของผู้หญิงที่กำลังถูกทิ้ง มักแม่นยำกว่าเหตุผลเสมอ คืนหนึ่งขณะที่หวานไปนอนค้างบ้านพลอย เธอสังเกตเห็นโทรศัพท์ของพลอยสั่นเบาๆ ตรงหัวเตียง ชื่อของต้นปรากฏบนหน้าจอ พลอยรีบคว้ามันและหันหลังคุย ด้วยน้ำเสียงเบาๆ แต่หวานก็จับได้ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แม้จะรู้สึกเจ็บ แต่เธอก็ยังไม่กล้าพูดอะไร จนกระทั่งอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา หวานเผลอหยิบโทรศัพท์ต้นขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่เขาอาบน้ำ และนั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชีวิตเธอ หน้าจอแจ้งเตือนข้อความขึ้น พลอย เมื่อกี้ยังรู้สึกถึงกลิ่นน้ำหอมต้นอยู่เลย โลกทั้งใบของหวานหยุดหมุนในเสี้ยววินาที เธออึ้ง ช็อก มือสั่น ใจเต้นแรง แต่เหมือนหยุดเต้นไปพร้อมกัน เธอพยายามกลั้นน้ำตา อ่านแชทย้อนหลัง ไล่ดูข้อความที่ทั้งคู่คุยกัน ไม่ใช่แค่คำว่า คิดถึง หรือฝันดีนะ แต่มีรูป มีคำพูดหวานหู และเรื่องราวบางอย่างที่ชัดเจนว่าพวกเขาเลยเถิดกันไปนานแล้ว น้ำตาของหวานไหลออกมาโดยไม่ต้องร้องไห้ เธอวางโทรศัพท์ไว้ที่เดิม เดินออกจากห้องเงียบๆ ทั้งที่ในใจพังทลาย คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเลยสักวินาทีเดียว ทุกภาพที่เคยมีร่วมกับต้น ย้อนกลับมาเหมือนคลื่นซัดซ้ำ เสียงหัวเราะของพลอยกลายเป็นเสียงเสียดแทงใจ มือที่ต้นเคยจับมือเธอ กลายเป็นมือที่เขาใช้สัมผัสเพื่อนสนิทเธอ วันรุ่งขึ้น หวานตัดสินใจไม่พูด ไม่ร้อง ไม่โวยวาย เธอเลือกที่ดูให้ชัดด้วยตาของตัวเอง 2 วันต่อมา เธอแกล้งบอกว่ามีประชุมกับอาจารย์สายบ่าย แต่จริงๆ แล้ว เธอแอบตามต้นหลังเลิกงาน และสิ่งที่เห็นในลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่ง คือภาพที่เธอไม่มีวันลืม ต้นนั่งอยู่ในรถกับพลอย ทั้งคู่หัวเราะ เบียดกันใกล้ชิดอย่างคนคุ้นเคย ก่อนที่ต้นจะเอื้อมมือไปลูบผมพลอยเบาๆ แล้วพลอยก็เอียงหน้าเข้าไปจูบเขาช้าๆ หวานหยุดอยู่ตรงนั้น ตัวแข็งราวกับถูกแช่แข็งกลางแดดจ้า เธอไม่คิดว่าเพื่อนที่ไว้ใจที่สุด จะกล้าจูบกับแฟนของเธอแบบไม่แคร์โลกขนาดนี้ น้ำตาหยดหนึ่งไหลออกมาโดยไม่ต้องฝืน ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะรู้สึกสิ้นหวัง หวานเดินเข้าไปหาทั้งคู่ ต้นสะดุ้งเมื่อเห็นเธอ และพลอยก็เบิกตากว้าง ต้น ทำแบบนี้กับเราทำไม เสียงหวานแผ่วจนแทบฟังไม่ชัด ต้นอึ้งไปนานไม่มีคำตอบ พลอยมองเธอเต็มตา แล้วพูดอย่างไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อยว่า เธอก็รู้นี่ หวาน ผู้ชายดีๆ แบบนี้ เธอดูแลเขาไม่ดีเองแล้วจะโทษใคร หัวใจของหวานแตกร้าวลงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะต้น แต่เพราะคำพูดที่คนที่เขาเรียกว่าเพื่อนรัก เธอไม่พูดอะไรต่อไปแล้ว เพียงแค่หันหลัง เดินออกจากตรงนั้นเหมือนคนที่ไม่เหลืออะไรเลย แต่ในความจริง เธอเพิ่งจะเริ่มต้นการปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่มีค่าพอจะรั้งไว้
หลังจากวันนั้น หวานหายไปจากชีวิตของต้นและพลอยทันที เธอลบเบอร์โทรศัพท์ทั้งสองคน บล็อกทุกช่องทางติดต่อ ลบรูป ลบความทรงจำ ลบแม้กระทั่งตัวตนของตัวเองจากกลุ่มเพื่อนมหาวิทยาลัย เธอลาออกจากโปรเจกต์ที่เคยทำร่วมกัน ย้ายที่ฝึกงาน และย้ายที่อยู่ เธอไม่ทิ้งข้อความ ไม่ร้องไห้ ไม่ระบายอะไรให้ใครฟังเลย เหมือนตัดขาดทุกอย่างอย่างเฉียบขาด แต่ภายในจิตใจของหวานมันไม่ง่ายอย่างนั้น คืนแล้วคืนเล่า เธอนอนไม่หลับ ฝันซ้ำๆ ถึงรอยยิ้มของพลอย เสียงหัวเราะของต้น ภาพที่เขาจูบกันในรถ วนกลับมาเสมอ เธอต้องทนอยู่กับความรู้สึกว่า ฉันไม่ดีพอ ทั้งที่ความจริงคือ เธอเชื่อใจเกินไป และซื่อเกินไป กับคำว่า เพื่อนรัก แต่เวลาคือเครื่องมือของการเยียวยา และความเจ็บปวดคือพลังในการแปลเปลี่ยนตัวเอง หวานตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ในทุกด้าน เธอหันมาดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายทุกเช้า เขียนไดอารี่วันละหน้า เธอลงเรียนเวิร์กช็อปศิลปะ เพื่อหาทางระบายความรู้สึก และพบว่าเธอมีพรสวรรค์ด้านการวาดภาพอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน เธอเริ่มโพสต์ผลงานในอินสตาแกรมอย่างเงียบๆ ภาพวาดที่เต็มไปด้วยอารมณ์เจ็บลึก ซ่อนสีหม่นไว้ในเฉดอ่อนโยน ไม่นานก็มีคนเริ่มสนใจ และติดต่อเธอให้ร่วมงานในนิทรรศการศิลปะของนิสิตศิลป์ที่จุฬา ในเวลาเดียวกัน หวานได้รู้จักผู้คนใหม่ๆ ผ่านกิจกรรมบำบัด เธอพบกับกลุ่มเพื่อนที่เข้าใจความเจ็บปวดแบบเดียวกัน และที่สำคัญ ไม่มีใครรู้เรื่องของต้นหรือพลอย มันคือชีวิตใหม่ที่ปราศจากเงาของอดีต เธอค่อยๆ กลับมายิ้มได้อีกครั้ง แม้ยังไม่เต็มร้อย แต่เป็นรอยยิ้มที่เข้มแข็ง และรักตัวเองมากกว่าเดิม ในขณะที่ชีวิตของหวานค่อยๆ ดีขึ้น ชีวิตของต้นและพลอยกลับค่อยๆ ร่วงโรยลงแบบเงียบๆ ด้านของต้น หลังจากหวานหายไป ต้นก็ใช้ชีวิตกับพลอยอย่างเปิดเผย แต่ความรู้สึกในใจของเขากลับไม่เหมือนเดิม เขาพยายามจะรักพลอยให้ได้เท่าที่เคยรักหวาน แต่เขาทำไม่ได้ พลอยคือความตื่นเต้นชั่ววูบ แต่ไม่มีความสงบแบบที่หวานเคยให้ เธอเอาแต่ใจ ขี้หึง และคาดหวังให้ต้นดูแลเธอตลอดเวลา แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อย อย่างการไม่ตอบแชทใน 5 นาที เธอก็สามารถโวยวายได้เหมือนโดนหักหลัง ต้นเริ่มเหนื่อย เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักพลอยเลยจริงๆ เขาแค่หลงเธอในช่วงที่เขาอ่อนแอ และพลอยฉวยโอกาสเข้ามาได้ถูกจังหวะ ด้านของพลอย ในช่วงแรก เธอดูเหมือนผู้ชนะ เธอได้ผู้ชายที่หวานเคยหวงแหน ได้เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟน และยิ่งหวานไม่อยู่ในภาพ พลอยยิ่งรู้สึกเหมือนควบคุมทุกอย่างได้ แต่ไม่นานนัก เธอก็เริ่มรู้สึกว่าต้นไม่เหมือนเดิม เขาไม่มองตาเธอเหมือนที่มองหวาน เขาไม่ยิ้มกับเรื่องเล็กๆ ที่เธอพยายามสร้าง เขานิ่งขึ้น ห่างออกไป แม้อยู่ข้างกัน และเมื่อเธอเริ่มเอาเรื่องของหวานมาพูด ต้นกลับเงียบแล้วพูดสั้นๆ ว่า เธออย่าพูดถึงหวานเลย ฉันเป็นคนผิดเองทั้งหมด คำพูดนั้นทำให้พลอยเหมือนถูกฟาดด้วยความจริง เพราะเธอรู้ดีว่า ต้นยังคิดถึงหวานอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มร้าวโดยไม่ต้องทะเลาะกัน เพียงแค่หัวใจไม่อยู่แล้ว
2 ปีผ่านไป ชีวิตของหวานเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากผู้หญิงที่เคยเจ็บลึกที่สุดในความรัก เธอกลายเป็นคนที่ยืนได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคง ในวันนี้ เธอเป็นศิลปินอิสระที่มีผลงานในแกลเลอรี่กลางเมือง มีแฟนคลับเล็กๆ ที่ชื่นชมผลงานเธออย่างจริงใจ เธอไม่ได้ร่ำรวยหรูหรา แต่หัวใจของเธอเต็มเปี่ยมด้วยความศักดิ์ศรี ไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้น เหลือเพียงความเข้าใจใน เธอไม่ได้ตามข่าวของต้นและพลอยอีกเลย เธอไม่เคยกลับไปที่เดิม ไม่เข้าเฟซบุ๊ก ไม่เปิดไลน์เก่าๆ แต่ในโลกใบนี้ กรรมไม่เคยหายไป และมันมักจะหาทางกลับมาเองไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันหนึ่งในบ่ายที่ฝนตก หวานเพิ่งจัดบูธแสดงงานศิลปะเสร็จ เธอกำลังเดินข้ามถนนเพื่อไปนั่งร้านกาแฟประจำ เงียบ สงบ มีเพลงแจ๊สบรรเลงเบาๆ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นจากโต๊ะข้างหลัง เธอจำเสียงนั้นได้ทันที แม้จะผ่านไปนานเพียงใด
หวาน ใช่หวานไหม เธอหันไปตามเสียงช้าๆ ผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่คนเดียว แววตาหมอง หน้าตาโทรม หนวดเคราไม่เป็นระเบียบ เสื้อเชิ้ตเก่าถูกคลายกระดุมออกสองเม็ด เขามีแก้วเหล้าเปล่าๆอยู่ตรงหน้า นั่นคือต้น ต้นที่เคยยิ้มอบอุ่น ต้นที่เคยเป็นทุกอย่างของเธอ วันนี้เขาดูไม่เหลืออะไรเลย หวานยืนนิ่ง ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เธอเพียงแค่พยักหน้าน้อยๆ ต้นยิ้มบางๆ แต่แววตาเต็มไปด้วยความสำนึก หวาน เราอยากขอโทษ ขอโทษทุกอย่างเลย เรารู้ว่าพูดอะไรไปมันก็ไม่ย้อนคืนได้ แต่เราอยากให้เธอรู้ว่า เราเสียเธอไป แล้วเราไม่เคยได้ใครแบบเธอกลับมาอีกเลย หวานเงียบ ไม่พูด ไม่แม้แต่จะนั่งลง ต้นพูดต่อ เสียงแผ่วจนแทบฟังไม่ได้ พลอยเขาทิ้งเราไปแล้ว หายไปกับผู้ชายมีเงินคนหนึ่ง พอเราเริ่มลำบาก เขาก็หาย ไม่แม้แต่จะลา เธอมองเขานิ่งๆ ใจไม่ได้สั่นไหวอีกแล้ว ไม่มีความแค้น ไม่มีความสงสาร มีเพียงความจริงที่ยืนอยู่ตรงหน้า เราเข้าใจแล้วหวาน ว่าเราโง่แค่ไหน ที่ยอมทิ้งของมีค่า เพื่ออะไรที่แค่น่าตื่นเต้น เธอยิ้มเล็กๆ ยิ้มที่สงบ ไม่เย้ย ไม่ประชด ก่อนจะพูดเพียงประโยคเดียว ขอบคุณนะ ที่ทำให้เราได้โต เธอหมุนตัว เดินออกจากร้านโดยไม่หันกลับไปอีกเลย ทิ้งให้ต้นนั่งอยู่ท่ามกลางเงาของอดีตที่เขาเลือกเอง ด้านของพลอย พลอยในวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกับชายสูงวัยฐานะดี แต่ไม่ได้มีความสุขอย่างที่ฝันไว้ เธอไม่มีเพื่อน ไม่มีสังคมที่แท้จริง ไม่มีความรักที่มั่นคง เธอกลายเป็นเพียงผู้หญิงที่ต้องแสดงออกว่ามีความสุขตลอดเวลา ในขณะที่หัวใจของเธอว่างเปล่าทุกเช้า เธอเห็นภาพหวานผ่านโซเชียลบ้าง บางทีผ่านผลงานของเพื่อนเก่า เธอเห็นหวานยิ้มกับชีวิตที่เรียบง่าย มีคนรักใหม่ที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่แววตาเต็มไปด้วยความเคารพและจริงใจ พลอยหลบตาหน้าจอ และปิดมือถือทุกครั้ง เพราะเธอรู้ว่า เธออาจได้ต้นไปชั่วคราว แต่เธอไม่เคยได้ความรักที่แท้จริงจากใครเลย ไม่เคยเลย บทสรุปสุดท้าย ความรักคือของมีค่าที่ต้องใช้ความซื่อสัตย์ ความอดทน และความจริงใจดูแล เมื่อใครสักคนเลือกจะหักหลังคนที่รักเขาสุดหัวใจ เขาอาจได้สิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้น แต่สิ่งนั้นไม่มีวันแทนค่าความรักแท้ได้ และเมื่อวันหนึ่ง เขาเงยหน้ามองกลับมา เขาจะพบเพียงเงาของกรรมที่ไม่อาจหนีพ้น หวานเดินจากไปอย่างสง่างาม ต้นถูกทิ้งไว้ในความทรงจำ และพลอยกลายเป็นคนที่ไม่มีใครเหลืออยู่ข้างกาย นอกจากเงาของตัวเอง ถ้าคุณเคยเชื่อใจใครสุดหัวใจ แล้วถูกหักหลัง คุณจะเข้าใจหัวใจของหวานได้ดี นิยายเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้า แต่คือบทเรียนของมิตรภาพ การทรยศ และการลุกขึ้นใหม่อย่างสง่างาม กดติดตามไว้เลย เพราะตอนต่อไปอาจทำให้คุณเจอภาพสะท้อนของตัวเองในเรื่องราวนี้